สวัสดีครับผม Kru Pank นะครับ และนี่คือดรชัว Chennel ครับ คลิปในวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆ ที่หลายคนไม่รู้แน่นอนเกี่ยวกับการแปลงโค้ดจากภาษา VB ให้กลายเป็นภาษา C Sharp หรือคุณจะแปลงจาก C Sharp ให้มาเป็นภาษา VB ก็ได้ ซึ่งในวันนี้ผมได้จำลองโปรแกรมในการตัดเกรดขึ้นมานะครับ โปรแกรมนี้ผมได้เขียนด้วยภาษา Visual Basic หากใครต้องการที่จะเอาโค้ดคำสั่งในโปรแกรมนี้ที่เขียนจากภาษา Visual Basic หรือว่าไอ้เจ้าภาษา VB เนี่ยให้มันแปลงเป็นโค้ดภาษา C Sharp จะทำยังไง ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาค้นหาด้วยข้อความว่า vb to C Sharp นะครับ จากนั้นคุณจะเจอโค้ด converter VB to C Sharp นะ คลิกเข้าไปนะครับ Input Code ด้านบนนะ เป็นโค้ดคำสั่ง VB นะครับ ที่คุณต้องก๊อปมาใส่ ก็ก๊อปโค้ดมาใส่เลยนะครับ เอาโค้ดภายใน sub นะ ในส่วนของ private sub ด้านบนแล้วก็ end sub ด้านล่างไม่ต้องเอานะครับ เอาโค้ดภายใน sub กด copy มาครับ จากนั้นกลับไปที่เว็บไซต์นะครับ ในส่วนของ Input Code วางโค้ด VB ลงไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลือกไปที่ VB to C Sharp จากนั้นกดปุ่ม Convert Code นะฮะ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้โค้ดภาษา C Sharp แล้ว ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดรชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ